พาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่ห้องประชุมตึกเฉลิมราชสมบัติชั้น เก้า โรงพยาบาลชลบุรีค่ะ ทางด้านของนายแพทย์ธีระศิวดุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรี ให้การต้อนรับไลออนสุมารี อุ่นพงษ์เจริญสุข ผู้ว่าการไลออนสภาภาค สามหนึ่งศูนย์ ไลออนสมพิษ วรรังสรรค์ ประธานฝ่ายป้องกันโรคมะเร็ง และมะเร็งในวัยเด็ก สโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์สี่ นางสาวอารณีจิตสม รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบสอง จังหวัดชลบุรี คณะแพทย์พยาบาล คณะครูผู้ปกครอง และสมาชิกสโมสรไลออนสากลในภาค สามหนึ่งศูนย์สี่ เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ทางด้านของไลออนสมพิษ วรรังสฤษดิ์ ประธานฝ่ายป้องกันโรคมะเร็ง และมะเร็งในวัยเด็ก สโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์สี่ ได้มีการเปิดเผยว่ากิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักของสโมสรไลออนสากลที่จัดขึ้นต่อเนื่องมาทุกปี โดยในปีนี้ค่ะเป็นปีที่ เจ็ด ซึ่งในแต่ละปีพบว่าเด็กจำนวนมากกว่า สามแสน คน ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนถึงอายุ สิบแปด ปี ถ้าเกิดว่าตรวจพบเร็วก็จะได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ส่วนเด็กที่ป่วยก็จะมีโอกาสหายขาดได้ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเด็กป่วยและผู้ปกครองทั้งเด็กป่วยที่เข้าถึงการรักษาโรค จึงได้จัดกิจกรรมต่อเนื่องมาทุกปี ในปีนี้ได้มีการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กเจ็บป่วยที่เรียนดี ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท พร้อมกับเครื่องเขียน มอบของขวัญตุ๊กตาเลี้ยงอาหารกลางวัน ให้กับเด็กที่เจ็บป่วย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด มอบเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท สมทบเข้ากองทุนรักษาเด็กเจ็บป่วยโรคมะเร็ง และโรคเรื้อรังในจังหวัดชลบุรีเพื่อนำไปช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่อยู่นอกเหนือสิทธิพื้นฐาน พร้อมทั้งทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆ ส่งต่อรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็ก แล้วก็ครอบครัว นำโดยทีมงานนิสิตแพทย์ แล้วก็สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบค่ะ